ไหนหนุ่มๆหนุ่มๆกลุ่มที่แปดอยู่ไหนแล้วลูก โอเค ใครเขียนเสร็จก่อน กลุ่มที่สี่
อะไรนะ
ใครจะได้ขนมเรามา ไม่มีปากกาใช้ดินสอก็ได้นะลูกนะ กลุ่มที่กลุ่มที่เก้ากลุ่มที่เก้า ไหนไหนดูซิมีอะไร
หน้าแกะมาเลย แกะตรงรอย แกะอ่ะแล้วโชว์ให้เพื่อนดู โชว์ให้เพื่อนดูมีอะไรบ้าง ฉีกด้านข้างนะลูก การที่เราใช้ ข้างหน้าเงียบๆก่อน เวลาที่เราใช้ ถ้าเราแกะมาแล้วเราแกะไม่ดี เราติดเพจได้นะลูก เพราะฉะนั้นจะต้องดูดีๆนะ ว่ามันรั่ว มันแตก มันขาดหรือเปล่านะ ว่ามีเจลมันซึมออกมาจากซองหรือเปล่า ให้ดูจะมาอยู่ตรงนี้เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ เนาะ มัน มันจะไม่ได้เป็นวงกลมนะ
ที่หงายขึ้นมาเห็นไหม
มันอยู่คล้ายๆกับ
เห็นไหมหงายขึ้นมา
ถุง
ไม่เป็นไรจับไว้เดี๋ยวเรียนเรียนรู้ด้วยกันมันเป็นการศึกษาไม่เป็นไรอ่ะอาจารย์เหมือนหมอเห็นไหมหมอทำยังไง
ต้องบีบตรงนี้ไว้ บีบตรงหัวจุกมัน บีบตรงหัวจุกมันออกไว้ ไว้แบบนี้ แล้วตอนที่จะใส่ใครจะต้องเป็นคนใช้ถุงยางอนามัยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่นี่ไง
ข้างบนห้ามปล่อยนะ จับแล้วจับเลยห้ามปล่อย เอาอีกมือนึงลูก
คนละไม่ชอบใจ
ถ้าเล็บยาวอาจจะตำขาดได้นะ เราก็จะติดเศษนะ ค่อยๆลูด ค่อยๆลูด โอเค เก่งมาก
อ่ะหมอยิงเดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้มองไม่เห็นฝั่งนี้ มาปึ๊บ
มันจะมีสองทางถ้าอีกทางหนึ่งรูดไม่ได้เท่ากับทางนั้นยกขึ้น
อ่า หมอหยิบมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะหมอหยิบมาค่ะจับแล้วเมื่อกี้หมอบอกยังไงให้ใช้นิ้วชี้จับใช่ไหมหมอจุก
มาทำคนเดียว
อ่ะทำคนเดียวทำคนเดียว ไม่ให้ลงข้างนะลูกรูดได้ไหม
รูดได้ไหม อันนี้จับไว้ห้ามปล่อย
ลดลงลงไหม โอเคได้แล้วเห็นยังได้คือเห็นยังลูก
ทีนี้จะมีอีกอันนึง เราจะไม่ได้ทาก่อนใส่ถุงยางนะลูก เราจะใส่ถุงยางก่อนแล้วเราถึงใช้เจล บีบใส่มันก็จะเป็นใสๆปกติเลย อ่าเสร็จแล้วอาทาเสร็จแล้ว
ไม่มีใครอยู่นี่นะเชิญลูกเชิญเชิญ
อันนี้เจลหล่อลื่นห้ามทาก่อนใส่ถุงยางนะ ไม่งั้นถุงยางจะหลุด พอหลุดปุ๊บก็ติดเอดส์ได้เหมือนกันนะ จะต้องใส่ถุงยาง ตอนที่อวัยวะเพศแข็ง เสร็จแล้วค่อยทาเจลหล่อลื่น